我其实 Lisa 我是很欣赏，对啊，她如果真的在我面前，我也会害羞，我也不知道干嘛。其实 BLACKPINK 有时候很喜欢少女时代，好吗？有时候很喜欢少女时代，好吗？ <laughs> 嗯，对啊，不要只说我喜欢人。
แม่รุกกันหนักจริงๆนะคะสำหรับสองหนุ่มหล่อกับการประกาศอย่างโจ่งแจ้งว่า LISA แบล็คพิงค์คือสาวในอุดมคติของพวกเขา มากันที่คนแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้สักประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วนะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของนักแสดงหนุ่มหวังต้าลู่ นักแสดงวัยรุ่นหนุ่มหล่อจากไต้หวันและดังมากในจีน เขาได้เคยออกมาบอกนะคะว่าผมชอบ LISA แบล็คพิงค์และเธอก็คือผู้หญิงในอุดมคติ จากนั้นไม่นานค่ะหนุ่มคนนี้ก็ได้พยายามฝึกเต้น cover นะคะตาม mentor LISA ในเพลง Attention ที่น้อง LISA เนี่ยได้เต้นในรายการ Youth with You ซีซั่นสองด้วย ก็เพื่อเรียกร้องความสนใจนะคะ เล็กๆน้อยๆ เผื่อว่าน้อง LISA เห็นคลิปนี้เนี่ยจะได้ให้คำแนะนำส่วนตัวกับหนุ่มหวังตาลูบ้าง ผ่านมาเกือบครึ่งปีเลยละค่ะ หนุ่มคนนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้ง และยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ผมชอบ LISA เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยสักนิด แต่ถ้า LISA มาอยู่ตรงหน้าผมจริงๆเนี่ย ผมก็คงทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าทำไม แต่คงจะเขินมากๆเลยล่ะครับ อ่ะ อันนี้พี่เขาก็พูดไปยิ้มไปแก้มแดงเลยนะคะทุกคน ถ้าทุกคนดูในคลิปนะ ทุกคนก็จะเห็นกันเอง และเท่าที่ดูเนี่ยพี่ต้าลู่เขาก็คงเขินจริงๆอะค่ะ อันนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าต้าลู่เนี่ยเขามีโอกาสได้เจอน้องตัวจริง เขาจะกล้าพูดคุยกับน้องไหมคะเนี่ยอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่อีกหนึ่งหนุ่มใหญ่ดีกว่านะคะ เป็นทั้งนักร้องและนักแสดงจากแดนกิมจิที่กล้าชมน้อง LISA ออกสื่อเลย นั่นก็คือคุณ Lee Ki Chan อันนี้แอดอ่านถูกไหมอ่ะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเขาได้พูดถึงน้อง LISA นะคะ ว่าผมชอบ LISA แบล็คพิงค์แล้วก็เธอเป็นผู้หญิงในอุดมคติเลยแหละ
저는 블핑 LISA요. 그러니까 저는 LISA가 나이가 되게 어린 친구지만 너무 멋있잖아요.
멋있죠?
네, 자기의 꿈을 위해서 그 열정이 일단 멋있고 뭐 외 모 야.
아, 그 건 박 나 래 씨도 마찬가지예요. 자기의 꿈을 위해서 열정을
จากนั้นนะคะก็ได้ชมน้องออกรายการว่าเธอมีดวงตาที่สวยงามมากและเธอก็เก่งมากๆอีกด้วย แม้เธอจะยังเด็กแต่ว่าเธอเนี่ยมีความหลงไหลแล้วก็ความพยายามต่อความฝันของเธอ มันจึงดูเท่มากๆ ผมชอบผู้หญิงที่เก่งนะ เพราะฉะนั้นน่ะเธอจึงยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะอ่ะอันนี้ก็คือความคิดเห็นของพี่ลีนะคะ ต่อสาวในอุดมคติที่มีต่อน้อง LISA แบล็คพิงค์ของพวกเรานะ อันนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าน่าจะไม่ได้มองแค่ความน่ารักแล้วก็เสน่ห์อันล้นเหลือของน้องแล้วนะคะ แต่ว่ายังมองถึงความสามารถความพยายามที่จะเดินตามความฝันของเด็กคนหนึ่งด้วย เอาจริงๆเท่าที่ดูเนี่ยพี่ลีเขาพูดได้จริงจังมากนะคะทุกคน ถ้าดูจากการพูดก็ดูรู้เลยว่าเขาไม่ได้พูดเล่นๆแล้วก็พูดเอาตามกระแส แต่ว่าพี่เขาเนี่ยเขาชอบน้อง LISA จริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปโยงเรื่องชู้สาวอะไรยังไงกันนะคะ ว่าผู้ชายคนไหนที่แบบชอบน้อง LISA เพราะอยากให้ทุกคนคิดว่าเป็นข่าวที่ดีนะคะ ที่มีหลากหลายคนเนี่ยปลื้มลูกสาวของพวกเรา แล้วก็ชื่นชมความสามารถ แล้วก็การปฏิบัติตัวของน้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ข่าวเขาอยากนำมาแชร์กันแต่แอดเชื่อว่าเอาจริงๆนะ น้องเป็นผู้หญิงในอุดมคติของผู้ชายหลายคนเลยล่ะค่ะ แล้วก็แค่ในไทยเนี่ยแอดว่าก็มหาศาลแล้วนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าที่จีนเนี่ยมีการขนานนามให้น้อง LISA เป็นภรรยาแห่งชาติอีกด้วยนะ งานนี้ก็เลยแบบใครจะหยอดขนมจีบน้องเนี่ยคงต้องต่อแถวกันยาวไปจนถึงดาวพลูโตเลยนะคะเนี่ย